Titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ล่าสุดค่ะ หัวข้อจีนเป็นประเทศเดียวที่มีเซียวจ้าน ก็ได้รับการพูดคุยกันอย่างดุเดือด เนื่องในวันสุขสันต์วันเมเดย์ ผู้คนทั้งโลกมาสำรวจดินแดนอันกว้างใหญ่ของเซียวจ้าน Gucci แม้ว่าตัวเซียวจ้านเองจะไม่ปรากฏตัวให้เห็นที่นั่นก็ตาม แต่รูปภาพของเซียวจ้านสามารถพบเห็นได้ทุกที่ และแฟนๆก็ร่วมเดินทาง เพื่อไล่ตามรูปภาพของเขา ทุกวันนี้แพลตฟอร์มหลักๆทั้งหมดได้ค้นหาเซียวจ้านตีกวงและเช็คอิน ซึ่งเป็นงานฉลองที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับแฟนๆ ยิ่งไปกว่านั้นในบรรดาเหตุการณ์สำคัญๆในแวดวงแฟชั่นของโลก เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เซียวจ้านยังครองอันดับหนึ่งในภาพยนตร์โฆษณาระดับโลกของเซียวจ้าน Gucci แซงหน้าดาราดังชาวตะวันตกอีก2คน The Fashionista นิตยสารชื่อดังของนิวยอร์กได้รายงานและสรุปเหตุการณ์สำคัญในแวดวงแฟชั่น เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แคมเปญโฆษณาระดับโลกของเซียวจ้าน Gucci และดาราตะวันตกที่มีชื่อเสียงอีก2คน เซียวจ้านกลายเป็นคนที่ถูกกล่าวถึงในแวดวงแฟชั่นไอคอนระดับโลก และเซียวจ้านคือเด็กชายทองของ Gucci GQ อิตาลียังได้ออกบทความอย่างเป็นทางการ โดยระบุว่าเซียวจ้านได้จุดประกายการพูดคุยเกี่ยวกับกระเป๋าถือ เป็นเครื่องประดับสำหรับผู้ชาย ครั้งแล้วครั้งเล่า กลายเป็นแฟชั่นไอคอนคนแรกที่ถูกกล่าวถึง และกวาดวงการแฟชั่นระดับโลก ทุกวันนี้การเช็คอินกับเซียวจ้านไม่ใช่แค่แฟชั่นเท่านั้น แต่ยังเป็นความสุขอีกด้วย จุดชมวิวนั้นเต็มไปด้วยผู้คน แต่แฟนๆก็มีความสุขที่ได้เช็คอิน และมีพื้นที่ขนาดใหญ่ พวกเขาเข้าคิวอย่างเป็นระเบียบ ภายใต้คำสั่งของบอดี้การ์ด และสนุกกับการถ่ายรูปกับจอใหญ่ และต่างก็แข่งขันกันถ่ายรูป พิธีกรจากเซินเจิ้นก็ไปเช็คอินที่เซียวจ้าน Gucci ตีกวง และบอกว่ามีคนถ่ายรูปในสถานที่เยอะมาก จนต้องต่อคิวและจำกัดจำนวนคน แน่นอนว่าไม่เคยมีโฆษณาออฟไลน์ของศิลปินคนไหน จะกลายเป็นสถานที่เช็คอินยอดนิยมมาก่อน เซียวจ้านเป็นผู้บุกเบิกอย่างแท้จริง ความเป็นดาราและความนิยมของเขาในหมู่สาธารณชนนั้น ยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ ปัจจุบันเซียวจ้านมีรายงานข่าวทางภูมิศาสตร์มากที่สุดในหมู่คนดัง สิ่งพิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือ การรายงานข่าวทางภูมิศาสตร์ของเขา กลายเป็นเทรนด์ยอดนิยม เขาเป็นดาราดังผู้นำเทรนด์และผู้คนทุกวัย ตั้งแต่เด็ก เยาวชนจนถึงผู้สูงอายุ ต่างก็มีส่วนร่วมในทุกแพลตฟอร์มหลัก นอกจากนี้ยังมีบล็อกเกอร์สัตว์เลี้ยง บล็อกเกอร์ท่องเที่ยว บล็อกเกอร์แฟชั่น ดาราทางอินเทอร์เน็ตเป็นต้น ที่เช็คอินและโพสต์รูปถ่าย พวกเขาต่างภาคภูมิใจ ในความสำเร็จในการถ่ายภาพกับเซียวจ้าน มีแม้กระทั่งคู่รักที่สร้างชื่อเพลงที่ร้องโดยเซียวจ้านในช่วงวันหยุดวันเมเดย์ เส้นทางเช็คอินเดินทางต่างๆ ได้รวบรวมไว้สำหรับดินแดนอันกว้างใหญ่ของเซียวจ้าน สำหรับแบรนด์นี้ ค่าตอบรับของเซียวจ้าน Gucci เช่นนี้ หาได้ยากเช่นเดียวกัน โดยได้รับความสนใจอย่างมาก และการประชาสัมพันธ์เชิงบวกทั้งหมด ยังมีบล็อกโพสต์โดยปีเตอร์แพนที่เดินทางมายังเซี่ยงไฮ้จากญี่ปุ่นเพื่อเช็คอินที่เซี่ยงไฮ้ พวกเขาเป็นความหวังของหมู่บ้าน และเป็นความหวังของปีเตอร์แพนญี่ปุ่นทั้งหมู่บ้าน ชาวเน็ตคนหนึ่งกล่าวว่า ฉันได้ยินมาว่า ในวันนั้นเป็นวันสุดท้ายที่วัดจิงอัน ที่ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ของเซียวจ้านจะอยู่ที่นั่น ดังนั้นเขาจึงตั้งใจเลือกโรงแรมที่สามารถเห็นโฆษณานี้ได้ กุ้งชาวญี่ปุ่นมาเช็คอินที่วัดจิงอัน และสถานที่อื่นๆอีกมากกว่า 10 แห่ง และในที่สุดก็กลับมาสู่ภาพวาดที่มีชื่อเสียงในตอนเย็น เพื่อถ่ายภาพกลางคืน และปีเตอร์แพนได้เดินทางกลับเซี่ยงไฮ้ หลังจากเดินทาง สิ่งแรกที่ทำเมื่อกลับถึงเซี่ยงไฮ้หลังวันหยุดก็คือ การเช็คอินกับสามี ซึ่งมีคนเยอะมาก แม้ในวันที่ฝนตก ก็ยังมีแฟนๆและผู้คนสัญจรไปมา มีทั้งเด็กวัยรุ่นชายและหญิง ลุงและป้า พี่สาวและพี่ชาย และมีเด็กๆเฝ้าดูพี่ชายสุดหล่อ ทั้งโลกชอบเสี่ยวจ้าน ไม่เพียงแต่เซี่ยงไฮ้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงหางโจว และฉงชิ่งที่มีผู้คนมากมายมาเยี่ยมชม หลายๆคนที่เดินผ่านไปมา อดไม่ได้ที่จะแวะถ่ายรูป หลายคนบอกว่าดูเหมือนเห็นตัวเองได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อย่างอบอุ่นกับคนรักที่ไล่ตามดวงดาวด้วยกัน เมื่อแก่ตัวเรามีงานอดิเรกเหมือนกัน และเราสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และดูดาราที่เราชื่นชอบด้วยกัน เข้าใจ อดทนและอยู่ใกล้กัน ต้องบอกว่าเซียวจ้านได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เปลี่ยนตีกวงและกำแพงที่วาดด้วยมือ ให้กลายเป็นจุดชมวิว 5A ยอดนิยมในเมือง ยิ่งกว่านั้น โอกาสอันยิ่งใหญ่ที่ไม่ได้ตั้งใจเช่นนี้ ไม่สามารถเลียนแบบและทำซ้ำได้ ฉากเช็คอินที่ยิ่งใหญ่ในโลกแห่งความเป็นจริง จะต้องทำให้ซูเปอร์สตาร์ตัวจริง มีคุณค่าอย่างแท้จริง สิ่งที่เริ่มต้นจากการที่แฟนๆ เข้ามาเช็คอิน และได้ขยายวงกว้างออกไป รวมถึงผู้คนที่สัญจรไปมา นักท่องเที่ยว นิตยสาร บล็อกเกอร์แฟชั่น คนดังทางอินเทอร์เน็ต คนดังและคนอื่นๆ นักท่องเที่ยวในจีนหรือต่างประเทศ ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน วันทำงานหรือวันหยุด ในแต่ละวันก็มีนักท่องเที่ยวมาแย่งถ่ายรูปกันมากมาย เทรนด์ที่ผู้คนติดตามก็คือแฟชั่น มีเพียงภาพของซูเปอร์สตาร์เซียวจ้านอยู่ที่นั่น พวกเขากำลังทำให้โลกสวยงามยิ่งขึ้น ซึ่งสามารถพูดได้ว่าไม่มีโฆษกด้านแฟชั่นที่ดีไปกว่าเซียวจ้านอีกแล้ว ซึ่งเจ๋งมาก จนกลายเป็นกระแสฮิตทำให้ผู้คนอยากไปเซี่ยงไฮ้ เพื่อเช็คอิน TikTok ของ Gucci หนังดังของเซียวจ้านก็มียอดวิวทะลุ 60 ล้านวิว ซอฟต์แวร์นี้ไม่สามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ในประเทศจีน และจำนวนการดูได้สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลในต่างประเทศอย่างแท้จริง และเหตุผลที่เซียวจ้านถูกเรียกว่าเป็นบุคคลที่ได้รับเลือกให้อยู่ในอันดับต้นๆในวงการบันเทิง ก็เพราะเขาแยกตัวออกจากสายการผลิตของความนิยม ความนิยมของเขาเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งเบี่ยงเบนไปจากเส้นทางการตลาด เพื่อสร้างดวงดาวโดยสิ้นเชิง และไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ และที่สุดยอดกว่านั้นก็คือ ผนัง paint ด้วยมือของเซียวจ้าน Wedgwood สูงถึง 16 เมตร ในบริกเลน กรุงลอนดอน เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งแบรนด์ เมื่อ 265 ปีที่แล้ว ที่มีการทาสีผนังขนาดใหญ่เช่นนี้ ในลอนดอน ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของแบรนด์ บริเวณนี้เป็นตัวแทนของสตรีทอาร์ตในย่านอีสต์เอนด์ของลอนดอน ซึ่งจะดึงดูดศิลปินและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ให้มาเช็คอิน กำแพงกราฟฟิตี้ขนาดยักษ์ สูงถึง 16 เมตรที่เซียวจ้านตั้งอยู่นั้น เป็นกำแพงที่ดีที่สุดและสะดุดตาที่สุด และสามารถมองเห็นได้ ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม ในโฆษณาบล็อกบัสเตอร์ที่ออกโดยแบรนด์ ผู้หญิงที่คุยกับเซียวจ้าน คือนักออกแบบแฟชั่นชื่อดัง หวังเหวยเหวย ประวัติย่อของเธอสวยงามมาก ในปี 2548 เธอได้รับรางวัล นักออกแบบเสื้อผ้าสตรียอดเยี่ยมแห่งปี จากสถาบันนักออกแบบแฟชั่นแห่งอเมริกา ในปี 2549 เธอได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน 15 ผู้หญิง ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก โดย Newsweek ในปี 2010 เธอได้ออกแบบชุดแต่งงานสำหรับงานแต่งงานของอดีตประธานาธิบดี บิล คลินตันแห่งสหรัฐอเมริกา และเชลซี คลินตัน ลูกสาวของอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ ฮิลลารี คลินตัน ในปี 2011 หวังเหวยเหวยได้กลายเป็นนักออกแบบชั้นนำในอุตสาหกรรมแฟชั่นของอเมริกาอย่างเป็นทางการ บทสนทนาระหว่างเซียวจ้านและหวังเหวยเหวยนั้นค่อนข้างน่าประทับใจมาก ความรักคือจุดเริ่มต้น เป็นแรงผลักดันให้เปิดตัวเอง และสัมผัสโลกอยู่ตลอดเวลา มองโลกในแง่ดีและคิดบวก มีจิตใจที่ดี แล้วดอกไม้จะบานสะพรั่งอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน ช่างโชคดีเหลือเกินที่สามารถอุทิศทั้งอาชีพของเขาให้กับสิ่งที่เขารักอย่างสุดซึ้ง และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ